ไหนวะโปรไปไหนแล้ววะ โปรไปไหนแล้ว
โอ้ย การ
โปรชื่ออะไรวะ
ไอจีไออะไรอ่ะพี่
อินซ่า
โจ ที่ผมส่งให้อ่ะ
ครับโปมาแล้วโปขึ้นมาแล้ว
อ๋อ เฮ้ยผมรู้ครับ
เฮ้ยไอจอนมาแล้วจอนเกิดแล้ว
ลองเปิดจอนี้ตาจออย่ายิงโปรมาผมอยากจะรู้จริงๆเลย
เฮ้ยใครถ้าได้สัญญาณ
โปรเดี๋ยวผมตัว
โอ้แม่งยิงมันแหลกเลยอะ
เฮ้ยนี่นะดูนะไอจอนเข้าข้างในนะจอนเข้าข้างในนะเฮ้ยเดินสวนกันเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ครับได้ครับอย่างนี้ผมลงคลิปให้เดี๋ยวเรารู้กัน
เดี๋ยวเรารู้กันเนาะพี่โจไอ้สัส
เดี๋ยวเรารู้กันครับผม ได้ครับ ถ้าอย่างนี้ผมก็ไม่ว่าอะไรนะ ไม่ว่าอะไร
ลงเลยลงเลยมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
โอเค ได้โอเคครับดูครับดูครับเดินสวนกันเมื่อกี้ไม่โปรได้ไง ด้วยนะ ด้วยนะ
จอนโอ
ผมเจอข้อต่อรองกูไอ้สัตว์
นี่เหรอไอจอนนี่ใช่ป่ะ
นี่จอนโดดขึ้นไปแล้วนี่โดดขึ้นไปแล้ว
เออเออเออ
นี่
นี่ดูโปรคานเก็บของนะ โปรคานเก็บของใหญ่เลย นะ มีชื่อด้วย
เออใช่ใช่เฮีย
ผมถ่ายรูปไว้แล้วด้วยถ่ายรูปได้แล้วแคนโซดาโปรแคนโซดา
โอ้แขนโซดาด้วยครับ ยังไง ยังไง
อีก